ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทดสอบ ขันสมาธิหรือว่า Singing Bowl นะคะว่า เสียงเป็นอย่างไรนะคะเพราะว่าเราเพิ่งได้รับขันสมาธิมานะคะเมื่อวานนี้นะคะส่งตรงมาจากเนปาลเลยนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าจริงๆช่วงนี้เนปาลเนี่ยเขากำลังล็อกดาวน์กันอยู่นะคะก็กว่าจะได้มานะคะก็ค่อนข้างยากเลยนะคะอันนี้เดี๋ยวจะมาลอง test เสียงดูนะคะ ขันสมาธิอันนี้นะคะเป็นขันตีมือเป็นงาน handmade ที่ผ่านการตีมือมาหลายพันหลายหมื่นรอบมากกว่าจะได้ขันหนึ่งใบเพราะฉะนั้นคุณสมบัติของขันตีมือนะคะก็คือเสียงเขาจะดังกังวานและเสียงยาวนานนะคะลองดู โอ้ นะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่า ข้อการใช้ ขันสมาธิเนี่ย เป็นศาสตร์หนึ่งที่ทางโยคะนะคะทางศาสตร์ของทางตะวันออกตะวันตกต่างๆหรือโซนบ้านเราเนี่ยเขานิยมมันนำมาฝึกเรื่องของสมาธิ บำบัดในเรื่องของเสียงคือนำเสียงเนี่ย มาบำบัดกายสังขารทำให้เราเนี่ยเข้าถึงความสงบได้เร็วขึ้นได้มากขึ้นนะคะเพราะว่าเขากำลังนำคลื่นเสียงของพลังงานตรงนี้ นะคะ เพื่อที่จะให้เราเนี่ย รวมศูนย์รวมของคลื่นพลังงานเสียงให้เป็นหนึ่งเดียวกับกายสังขารนะคะให้เราได้สัมผัสกับคลื่นพลังงานที่มันตกกระทบ และคลื่นของพลังงานนะคะมันจะเป็นคลื่นที่แบ่งออกมาเป็นระดับเป็น layer นะคะจากดังมาเบาเบาเบาตรงนี้แหละค่ะเป็นภาวะในเรื่องของการทำสมาธิการเข้าถึงความสงบในรูปแบบหนึ่งเลยนะคะ จริงๆคือต้องบอกเลยว่ามันเป็นความเร้นลับในสมัยโบราณกาลเลยนะคะในเรื่องของการนำ ดนตรีนำเรื่องคลื่นเสียงต่างๆนะคะมาช่วยในเรื่องของการบำบัดกระตุ้นจิตวิญญาณกระตุ้นในเรื่องของการเข้าถึงสมาธิทำให้จิตของเรากายของเราสงบมากขึ้นนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ดีอุปกรณ์หนึ่งเลยนะคะที่หลายท่านนะคะก็นิยมนำมาใช้ในเรื่องของการฝึกสมาธิการเดินฐานลมการเดินจักระ ในฐานลมต่างๆนะคะ สามารถช่วยอย่างไรนะคะก็คือว่าบางท่านนะคะบางที่เขาก็จะเอาขันสมาธินี้นะคะ นำมาวางไว้ในฐาน จักระในร่างกายนะคะซึ่งก็มีหลายจุดก็จะมีทั้ง7จุด9จุดบ้างนะคะอย่างจุดที่เรารู้คุ้นเคยเลยก็คือตรงทรวงอกก็คือหทัยวัตถุนะคะถ้าบ้านเราก็คือหทัยวัตถุหรือว่าทรวงอกทรวงคอนะคะเราก็สามารถนำมานะคะนำมาวางแล้วก็มาตีได้ นี่เลยนะคะ เพราะว่าการตกกระทบของคลื่นพลังงานเสียงนะคะ แล้วก็เรื่องของพลังงานเนี่ย มันจะไปช่วยกระตุ้นจักระฐานลมนะคะ ตามจุดต่างๆที่เรานำมาวางไว้ ก็เป็นศาสตร์อย่างหนึ่งนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการเปิด นะคะ จุดนั้นๆ ฐานลมนั้นๆ ให้ เกิดการสั่นสะเทือนนะคะ แล้วก็อีกหลายส่วนเลยนะคะ อย่างของต่างประเทศเนี่ยเขาวิจัยเลยนะคะว่า Singing Bowl เนี่ยนะคะ สามารถช่วยบำบัดสมาธิสั้น เด็กๆที่นะคะเกิดมาแล้วมีสมาธิสั้น เขาจะมีศาสตร์ในเรื่องของการนำขันสมาธิขันร้องเพลงตรงนี้นะคะ เขาจะมีการทดสอบกันเลยนะคะ ว่าวิธีการแบบนี้แบบนี้แบบนี้จะช่วยทำให้เด็กเนี่ยได้จดจำได้ฟังคลื่นเสียงได้ ทำศูนย์รวม ของจิตของกายเนี่ยให้มันเป็นหนึ่งเดียวกันด้วยวิธีการอย่างไร เขาก็จะมีแบบการเทสเลยนะคะว่าสามารถช่วยทำให้ เด็กที่เป็นสมาธิสั้นหายได้ คือ เสน่ห์ของมันคือตรงนี้นะคะ นอกจากว่าเสียงดังกังวานแล้วนะคะ คือถ้าเรานำขันตรงนี้นะคะ มาหมุนล้อมเนี่ย ไม่รู้ว่าจะได้ยินหรือเปล่านะคะ ก็คือเราจะได้ยินเสียงที่ เหมือนอย่างที่เขาพูดเลยจริงๆว่าขันร้องเพลงนะคะ จะมีเสียงที่ดังออกมานะคะ จาก ตัววัตถุของตัวขันเนี่ยนะคะ จะดังกังวานมากเลยนะคะ มันจะไปสั่นสะเทือนกับกายสังขารเราจริงๆนะคะ ทำให้เรารู้สึกถึงเสียงที่มันแบบสัมผัสแล้วมันรู้สึกสงบจริงๆนะคะ อันนี้เดี๋ยวบอกก่อนนะคะว่าอันนี้จะเป็นเบอร์ที่ใหญ่ของร้านที่เรานำมาจำหน่ายนะคะ เป็นเบอร์7นะคะ ถ้าเป็นเบอร์7เนี่ยนะคะ เขาจะมีอุปกรณ์ที่ เป็นไม้ตีนะคะ จะมาให้2ชุด อันนี้จะเป็นไม้ตีที่ทำด้วยหนัง ตรงนี้เป็นหนังนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ อีกอันหนึ่งที่เขาให้มาด้วยนะคะ สำหรับครั้งนี้เลยก็มีเป็นไม้ตีนะคะ จะได้ เสียงสัมผัสของไม้อันนี้จะเป็นอีกเลเวลหนึ่งนะคะ จะมีความทุ้ม นะคะ แต่ข้อดีเลยนะคะว่าขันตีมือเนี่ย เมื่อเรานำเสียงมากระทบสัมผัสเนี่ย จะเกิดการกังวานนะคะ แล้วก็คลื่นพลังงานเสียงจะมี layer ลากยาวมากเลย และที่สำคัญเลยนะคะก็คือตรงมือเราที่เรานำ มาวางนะคะที่เรามาแบวางเนี่ย คลื่นพลังงานจากตัวขันนะคะที่ตกกระทบไปนะคะกับไม้เนี่ย ตรงนี้จะเกิดการสั่นสะเทือนนะคะแล้วพอสั่นสะเทือนเนี่ยถ้าเราสามารถเข้าถึงในเรื่องของคลื่นพลังงานที่มีความละเอียดมากขึ้นเราจะพยายามจับดูนะคะว่าเสียงมันอยู่ตรงไหนแล้วคลื่นพลังงานมันไปกระตุ้นเส้นเลือดตามจุดต่างๆของเราได้นะคะเขาถึงบอกเลยนะคะว่าขันสมาธิตรงนี้สามารถรักษากายสังขารจิตสังขารของเราได้ด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้คือเบอร์7เดี๋ยวให้ลองเทสเบอร์6นะคะ เบอร์6นะคะก็จะมีเสียงอีกแบบหนึ่งนะคะ เสียงก็คือขึ้นอยู่กับ ขนาดด้วยเหมือนกันนะคะ นี่ก็โอเคเลยนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าท่านใดที่ได้เป็นเจ้าของแล้วจะรู้สึกหลงไหลกับขันสมาธิมากๆแล้วจะรู้สึกว่ามันเป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่ทำให้เราเพลิดเพลินกับการฝึกสมาธินะคะกับการที่เราสามารถได้ไป จดจ่อกับเรื่องของคลื่นพลังงานของเสียงนะคะมันจะเป็นการกระตุ้นอย่างหนึ่งทำให้ ตัวกายสังขารของเราเนี่ยสามารถได้รับสัมผัสในเรื่องของคลื่นพลังงานที่มีความละเอียดมากขึ้นจากเสียงที่กระทบแบบ ดังและค่อยๆเบาและผ่อน นะคะและที่สำคัญนะคะตรงมือฝ่ามือนะคะมันก็จะไปกระตุ้นเส้นเลือดของเรานะคะมันจะค่อยๆแผ่เข้ามาตามกระแสของร่างกายนะคะซึ่งเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของการฝึกจิตฝึกสมาธินะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของเยียวยารักษากายของเรานะคะได้ด้วยนะคะ ก็วันนี้มาทดสอบเสียงให้หลายๆท่านลองดูนะคะท่านใดสนใจก็แจ้งมาแล้วกันนะคะว่าสนใจอันนี้เป็นสินค้าที่เราต้องสั่งเข้ามานะคะ ค่ะ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ